สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ ประจำเดือนกันยายนให้กับคนราศีกันย์นะคะ คนที่เป็นคนโสด คนสถานะไม่ชัดเจน คนมีคนคุยสามารถกดรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลย พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ อาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ไม่มีกำลังใจ กดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคนราศีกันย์ในเดือนนี้เป็นยังไงนะคะ ใครรู้ตัวว่าไม่มีเจ้าของสามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ ความสัมพันธ์ที่มันยังคาราคาซังอยู่ หรือมีคนคุยที่ยังกักสถานะคุณอยู่เนี่ย คือถ้ามันไม่ปลอดโปร่งโล่งทางสบายเนี่ย คือมันมีโอกาสจะจบ มีโอกาสจะเปลี่ยน หรือบางคนที่ สถานะเป็นแบบลูกผีลูกคนน่ะ ลูกผีลูกคน เขาจะคุยเขาก็ไม่ให้สถานะฉันสักที เขาจะเปลี่ยนสถานะฉันเขาก็ไม่เปลี่ยนสักที อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างมันจะชัด มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ บางคนโสดก็คือแบบว่า มีโอกาสจะได้เจอ มีการเปลี่ยนแปลงอะ มันมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ คือแบบมันจะเกิดขึ้นแบบ คือ เกิดขึ้นแบบที่ว่า คุณได้พบปะพูดคุย ได้มีโอกาสได้แบบว่าศึกษาดูใจใครสักคน ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงคือได้พบปะพูดคุยได้เดทบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่แบบว่า หัวใจเนี่ยมีแรงสูบฉีดอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นนะคะ คือ มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาพูดเข้ามาคุย แต่ถ้าใครที่เป็นสถานะไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนในที่นี้คือถ้าคนที่เป็นพลังงานไม่ดีเนี่ยมีโอกาสจบสูงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูใบที่3กันดีกว่านะว่า พลังงานนี้มันจะจบหรือมันจะไปต่อ อะไรที่มันเป็นอะไรที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะไปยังไง ว้าว มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปข้างหน้า พัฒนาไปข้างหน้านะคะ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกแหละ เราก็ยังมั่นใจว่าในบางคนถ้าเป็นลักษณะของการที่ เราเข้าไปเป็นบุคคลที่3ของใคร มันมีเกณฑ์ที่เรื่องนี้ค่ะ มันจะถูกเปิดเผย มีเกณฑ์ที่เรื่องนี้จะถูกเปิดเผย ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี พูดประหนึ่งว่ากรวดน้ำก็ไม่ปานนะคะ ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี นั่นแหละ อย่างที่บอกไปว่า มันมีเกณฑ์จะจบอะค่ะ จะจบหนึ่ง ถ้าเข้าไปโดยความตั้งใจ มีเกณฑ์ถูกจับได้ หรือใครอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เขามีการระแคะระคาย แล้วเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ การมีตัวตนของคุณอยู่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยคือตั้งใจเจตนาไปเป็นบุคคลนั้น ไปเป็นบุคคลนั้น เพื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าบางคนเป็นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้มาก่อนเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างให้คุณได้เห็นปะหน้าว่า อ้าว เขาไม่ได้ มีการพูดคุยแค่กับเราคนเดียวนี่ เขามีใครอีกคนนึงที่อยู่ตรงหน้า คือความจริงมันประจักษ์ต่อหน้าค่ะ อะไรที่เป็นความไม่จริงอยู่อะ อะไรที่เป็นความไม่จริงอยู่ในช่วงเนี้ย ช่วงเดือนกันยายนเนี้ย มันจะเป็นช่วงที่ทุกอย่างมันถูกเปิดเผย ถูกเปิดเผยปะหน้าแบบมันเลี่ยงไม่ได้เลยอะ มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ มันจะแบบมีการเปลี่ยนแปลง คือธาตุมารเข้าแทรกไม่ได้แหละนะ ธาตุมารเข้าแทรกไม่ได้นะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องต่อสู้อย่างหนักพอสมควร เรียกว่าต้องเข้มแข็ง ต้องสตรองมากๆ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของการกระทบกระเทือนจิตใจ หรือบางคนบอกว่า ฉันไม่แคร์หรอก อะไรอย่างเงี้ย ได้ค่ะ คุณพูดอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ คุณอยากพูด คุณสาธยายอะไรก็ได้ ฉันไม่แคร์ ฉันไม่มาย ฉันไม่แบบ อย่างงู้นอย่างงี้ แต่ลึกๆในใจแล้วอ่ะ มันเจ็บเว้ย มันเจ็บอยู่ คือคุณไม่ต้องไปยอมรับ ไม่ต้องไปอ่อนแอต่อหน้าคนอื่นก็ได้ ต่อหน้าคนอื่นคุณจะเชิดแค่ไหนก็ได้ ฉันไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย ฉันไม่เป็นอะไร อะไรอย่างเงี้ย แต่ลึกๆในใจอ่ะ มันช้ำใน มันช้ำใน จนบางคนนะคะ บางคนถึงขั้นแบบจากที่มั่นใจอยู่แล้วอะ มันจะเกิดความลังเลใจ ลังเลใจว่าควรไปต่อหรือว่าพอจบแค่เนี้ย คือพอเหตุมันประจักษ์ตรงหน้าแล้วอะ มันไม่รู้ว่ามันจะไปต่อหรือมันควรจะหยุดดีอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีการแบบ ที่ต้องตัดสินใจ ซึ่งเราคิดว่าการตัดสินใจเนี้ยค่ะ มันขึ้นอยู่กับคนราศีกันย์จริงๆ เพราะว่า คือเหตุมันเจอมันเกิดตรงหน้าแล้วอะ มีทั้งเหตุและผลที่มันเกิดตรงหน้า ให้คนราศีกันย์เนี่ยตัดสินใจเอาเองเลย ซึ่งมันก็แล้วแต่เนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ว่าจะตัดสินใจยังไง เพราะสภาวะทางจิตใจของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่คนราศีกันย์เป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน มีความแบบว่า ถ้าเป็นผู้ชายก็มีความแบบใส่ใจรายละเอียดละมุนแบบ ละมุนในที่นี้หมายถึงความลงรายละเอียดอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของคนราศีกันย์เนี่ยคือค่อนข้าง เก็บรายละเอียดทุกอย่างเขาจำแต่เขาไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย บางคนค่อยๆเก็บเล็กเก็บน้อย คือเป็นคนใส่ใจแหละ เป็นคนใส่ใจ เป็นคนเทคแคร์ เป็นคน อาจจะไม่พูดแต่เก็บรายละเอียดทุกอย่างอะไรค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็น สีเรือนสีเรือนอะบางคนถ้าทำกับข้าวไม่เป็นก็คือเป็นคนเอาใจใส่ เป็นคนเอาใจใส่ เป็นคนจำว่าคนนี้อะไรอย่างงู้นอะไรอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกอย่างอะมันเจอทางตันแน่ อะไรที่มันไม่ชัดเจน อะไรที่มันไม่ดีอะ มันเจอทางตัน มันมืดแปดด้านเลยค่ะ มันมืดแปดด้าน มันหาทางออกไม่เจอ มันหาทางออกไม่เจอ มันเลยทำให้คุณรู้สึกลังเล พลังงานนี้มันจะไปตรงกับคนที่เป็นลักษณะของสถานะไม่ชัดเจน มันจะชัดเจนแล้วก็งานนี้แหละ มันจะชัดเจนก็งานนี้แหละค่ะ มีโอกาสจริงๆ มีโอกาสที่มันจะชัดเจนก็งานนี้ หรือบางคนนะคะ อยู่ในสถานะไม่ชัดเจน แต่มันบังเอิญน่ะ เราไม่อยากทักใครเรื่องท้องจริงๆนะ เอาจริงๆ ถ้าสถานะเรายังไม่ชัดเจน เรายังไม่ชัวร์ว่าเขากับเราเป็นอะไรกัน ให้ระมัดระวังนะคะ ระมัดระวัง ในเรื่องของ การ เขาเรียกว่าอะไรอะ การตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์อะไรประมาณนั้นนะคะ การตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่ายังไม่พร้อมอยากให้เขามาเนี่ย ให้ระมัดระวังให้ดี เดี๋ยวมันจะปุ๊บปั๊บรับโชคนะจ๊ะ ให้ระมัดระวังให้ใส่ใจให้ดีนะคะ โอ้ เอาจริงนะ โอกาสท้องสูงมากเลย โอกาสท้องสูงมากนะคะ ถ้าไม่ท้อง พูดตรงๆเลย ถ้าไม่ท้อง ถ้ามันมีการสลับกัน คืออย่างสมมุติว่าคนราศีกันที่เข้ามาดูเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะ ก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ให้ดี เพราะว่า นั่นแหละ มันเลี่ยงไม่ได้แล้วอะ มันถึงจุดต่ำสุดแล้ว ถ้าทำอะไรที่มันผิดศีลอยู่ ถ้าทำอะไรที่มันผิดศีลและทำอยู่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ให้ดีนะคะ หรือบางทีเนี่ย ก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถอะเนาะ เพราะว่า เราเชื่อว่า มันไม่มีใครอยากจะ อยู่ในสถานะที่มันแบบมันพูดได้ไม่เต็มปากอะนึกออกไหม มันมีแต่เสียกับเสียในเรื่องของความรัก คือถ้าในเดือนนี้พลังงานส่วนใหญ่อะค่ะ มันมีของคนโสดเนี่ย แค่นิดเดียวจริงๆ แค่นิดเดียวจริงๆ คือ คุณคนโสดที่เป็นคนโสดแบบไม่มีพันธะ ไม่มีคนคุย ไม่มีคนให้สถานะไม่ชัดเจน ไม่มีคนแอบแซบอะไรประมาณนั้น คนโสดมีโอกาสเจอคนเป็นคนตรงๆ เป็นคนชัดเจน เป็นคนที่โผงผาง เป็นคน ชัดเจนนะคะ เป็นคนชัดเจน คือถ้าจะจีบก็คือเดินเข้ามาจีบเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือ ถ้าไม่ชอบ เขาก็บอก เออ ไม่ชอบอะ อย่าเข้ามาเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันเป็นลักษณะของ พลังงานส่วนใหญ่มันมุ่งเน้นไปที่คนที่สถานะไม่ชัดเจน คนที่มีคนคุยอะไรประมาณนั้นน่ะเนาะ ถ้ามันเกิดปัญหาครั้งนี้ขึ้นนะคะ บอกเลยว่าคุณมืดแปดด้านแน่นอน เพราะว่า หันไปทางไหนก็หาคนช่วยไม่ได้ หันไปทางไหนก็ยากที่จะเกิน มันเกินจะเยียวยาจริงๆอะ ทางเดียวที่จะเยียวยาคุณได้คือครอบครัว กลับไปอยู่กับครอบครัว กลับไปอยู่กับครอบครัว กลับมาโฟกัสที่ครอบครัวตัวเอง เป็นโสด แล้วสุขกายสบายใจ ถ้าพลังงานส่วนใหญ่ตามไพ่ที่บอกนะคะ บางท่านนักพยากรณ์บางท่านเห็น The Empress The Emperor อะไรพวกนี้ค่ะ คือสามารถมองไปในเรื่องของการเป็นคู่แท้นะ จะเจอคู่แท้ จะเจอคู่แบบคู่วาสนาคู่บุญอะไรอย่างนั้นนะคะ เป็นลักษณะของ Destiny แต่เรามีความรู้สึกว่าพลังงานโดยรวมแล้วอะค่ะ มันจะมุ่ง ไปทาง เรื่องของความไม่ถูกต้องจะถูกเปิดเผย อะไรที่มันถูกแบบว่าเก็บงำมานาน มันจะออกมาโชว์หลา เด่นชัดประหนึ่งว่าคนท้องที่ท้องเริ่มนูนและท้องเริ่มออกแหละพูดง่ายๆ ไม่ใช่ท้องสาวอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสด คนโสดที่โสดแบบโสดสนิทจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีโอกาสเจอคนจริง เจอคนแบบคนโฉงฉาง คนตรงๆนะ ช่วงนี้ก็โฟกัสที่ครอบครัวก่อนละกัน ถ้าแบบ คนที่แบบอยู่ได้ชิลๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คิดอะไรก็อยู่ไปก่อน อย่าเพิ่งมีใคร แต่ถ้าใครแบบว่าอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่อยากโสดแล้ว อยากมีใครสักคนแบบไหนก็ได้เข้ามาเถอะอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกนะคะว่าดูดีๆ อย่าเพิ่งปรงใจ ดูเขาให้ดีๆ หน้าโปรไฟล์เขาอาจจะ ซิงเกิล อาจจะโสดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ เขาอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ชอบอัพรูปคู่ ก็ได้ หรือ เขาอาจจะมีมากกว่า1โปรไฟล์ <laughs> ก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ Romance Angel ดีกว่าว่าต้องการบอกหรืออยากจะแนะนำอะไรคนราศีกันย์ในเดือนนี้ค่ะ Playfulness จริงๆอะ เขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนั้นนะ คือเขา บางคนมีคน เขาเรียกว่าอะไรอะ มีคนอยากมาทำให้ท้องอะ มีคนอยากมาเอาคุณเป็นเจ้า เป็นอยากมาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณอะไรอย่างนั้นนะคะ ด้วยวิธีไหนก็ตาม คือช่วงนี้เสน่ห์แรง เสน่ห์แรงแล้วแบบมีคนอยากเป็นเจ้าของ แม้กระทั่งคนที่มีเจ้าของแล้วก็อยากเป็นเจ้าของเรา คือด้วยความที่ว่า อาจจะด้วยอะไรเราก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะว่าความน่ารักหรือความน่าเสน่หาของคนราศีกันย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากตะครุบ อยากแบบ เขามองคุณเป็นเหยื่อแหละ เขามองคุณเป็นเหยื่อ เขาอยากจะเก็บคุณไว้ในอุ้งมือของเขาอะไรอย่างงี้นะคะ มีความแอบน่ากลัวอยู่เนาะ บางคนก็ยังไม่หลุดไม่พ้นจากพลังงานเดิมๆเดิมๆนะคะ พลังงานเดิมๆพยายามตามมาวุ่นวาย คนที่จบไปแล้วเนี่ย พยายามกลับมาวุ่นวาย อยากให้กลับมา อยากให้ กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เธอกลับมาได้ไหม แบบว่าเรามาเคลียร์กันแล้วแบบเรากลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง หรือ ด้วยอะไรก็แล้วแต่ แต่เชื่อเถอะว่ามันจะมีบางเหตุการณ์ที่มันจะเป็นตัวแบบ ถ้า มันมีอะไรบังตาคุณอยู่ มันจะมีบางเหตุการณ์มาบอกคุณว่าเนี่ยคนนี้ไม่ผ่านไม่ได้ เขาโกหกฉัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามักจะบอกทุกๆราศีทุกๆคนทุกๆธาตุเสมอว่า อย่าเวลาฟังเขา อย่าใช้หัวใจฟังเขา ให้ใช้สมองครึ่งหนึ่งฟังเขา เพราะว่าถ้าเราใช้ใจทั้งหมด พอคุณใช้ใจทั้งหมด คุณจะใจอ่อนแล้วโอนอ่อนผ่อนปรนไปตามเขา สุดท้ายแล้ว ก็กลับไปโดยไม่ต้องคิดอะไรนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกแหละเนาะ คนราศีกันในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเดือนที่คุณเป็นฝ่ายถูกไล่ล่าประมาณนั้นนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เดือนกันยายนนี้ก็ขอให้คนราศีกันระมัดระวังในเรื่องที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจน ไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ระมัดระวังให้ดี แล้วก็ ใช้ สมองครึ่งนึงในการรับฟัง หากต้องการพูดคุยกับคนที่ เราอยากตัดใจนะคะ ขอให้คนราศีกันโชคดีในความรักค่ะ ขอให้คนราศีกันเจอรักที่ดีแล้วก็คอยโอบกอดดูแลหัวใจคนราศีกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ